เราไทยรัฐแป๊บนึง ใช่ไหม ได้ไหมน้องยอ
ฮะ หนูส่งไปเหรอคะ
ได้อยู่ได้อยู่ลูกได้อยู่
รองเท้าหนูแค่นี้จริงเลย
<laughs>
นี่อย่างนี้ได้นะ
ไปแล้วนะ
ห้าสี่สามสอง
อ่ะล่าสุด
ไปดูละครเวทีนี้เป็นไวรัลหลายอย่าง
ค่ะ
ตอนสัมภาษณ์ทั้งหลังเวที
ก็จริงๆอุ๊ยแค่หอมแก้มเองเหรอที่เห็นกัน
เออ
ไม่มีมากกว่านั้นเหรอ
มีมีอย่างอื่นเหรอคะลูก
ไม่ก็กอดไงคะ
อ๋อ
กอดแบบ แนบแน่น
โอ้ย
เอาจริงๆแบบอันนี้พูดจากใจจริงเลยค่ะปกติย่าไม่ค่อยไม่เราไม่ค่อยชมกันเอง
อ่าอ่า
เรื่องเรื่องการแสดงค่ะเพราะว่าแบบ มันจะมีมันจะมีความในใจว่าโอ้อยากทำให้ดีกว่านี้เรื่อยๆก็จะไม่ได้ชมตัวเองกันเองแบบเยอะๆแต่ครั้งนี้หนูรู้สึก
อ๋อเออเออ เออ มันต้องชมนะ
ภูมิใจแบบ
อืมอืมอืม
เกินทุกอย่างที่คิดไว้ที่เขาจะทำได้
เออ
เออ
แต่
มัน
ได้ได้ดูกันไหมคะ
ได้ดูค่ะ
like มันแบบ beyond ทุกอย่างที่คิดไว้เลยค่ะเพราะว่า
นี่คือ
เราได้ยินพี่แบร์ร้องซ้อมร้องอะค่ะตั้งแต่แบบต้นมกปลายมกราค่ะ
ค่ะ
จนถึงวันนี้ที่เขาไปแสดงจริงแบบ เสียงเขาแบบ พัฒนาขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันจน
เออ มัน โอ้ my god ยังไง
Oh I'm so proud of him like oh my god
บ้าง โอ้
จริงๆตอนพี่จะแบร์ร้องเรามีการไปช่วยเขาต่อบทไหมหรือว่า
ไม่ช่วยฟังเฉยๆค่ะ
อ๋อ
เอาจริงๆอะหนูร้องหนูหนูหนูไปเป็นชาลีได้เลย
โอ้ยอ๋อเพราะว่าเพลงชาลีฟฟังทุกวัน
จำได้ทุกเพลงแล้วใช่
เออ
ว่าเราได้เพลง
ก็ได้ก็เกือบได้เกือบทุกเพลง
แต่เขาบอกว่าเห็น
เออ
moment หลังเวทีอะบอกจริงๆอะเราอะคือมิเชลตัวจริง
ที่บ้าน
ใช่
ที่บ้าน
ที่บ้านมิเชลที่บ้าน
พี่ว่าเป็นมิเชลตัวจริง อ่าเอายังไงอ่ะ มีมีคนอิจฉาไงว่า
อ๋อ
ญาญ่ามีชาลีฟตัวจริงที่บ้าน
ญาญ่าคือตัวจริงของแบลลี่
เออ แล้วอิจฉาอย่างหนึ่งคือเขาพกขนมปังก้อนที่ที่ที่แม่แผ่นอกตลอดเวลาเลย เออ
Chef's kiss อันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่รู้สึกภูมิใจในเขามากเลยค่ะเพราะว่า
เออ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 
body ดีมากเลยย่ารู้สึกว่านี่คือ
ใช่
body ที่ดีสุดของพี่แบร์เท่าที่เขาเคยปั้นมา
เออ
เคยคิดไหมว่าเสียงเสียงกล้ามหลังพี่แบร์จะเยอะขนาดนั้นคนกรี๊ดให้
คนกรีดแบบอืม
เอาจริงๆอะค่ะสาบานเลยค่ะหนูยังไม่เคยเห็นมันเยอะขนาดนี้เลยค่ะว่าด้วยแสงสีเสียงมันมันช่วยแบบ
โอ้ เออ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 
light ให้ให้แบบชัดมากๆเลย
เออการันตีว่าอลังการที่สุดเคยเจอเท่าที่เคยเจอมาแล้วใช่ไหม
แต่ตอนที่แสงไม่มี
หุ่นพี่แบร์ใช่ไหมคะตอนนี้หนูรู้สึกว่าอลังการสุดเลย
ใช่ใช่ โอ้โห
แล้วจริงๆหลายคนสงสัยว่าทำไมย่าต้องดูสี่รอบ
ทำไมถึงต้องดูสองรอบ
เออ
support ค่ะ
เออ
แต่แต่อันนี้ไม่ได้อวยนะ
เออ
ก็อวยแหละค่ะ แต่ว่ามันมาจากใจจริง
<laughs>
คือทุกครั้งที่ดูอะค่ะ มันจะมีmagic อะไรที่เกิดขึ้นใหม่ในทุกครั้งเรารู้สึกว่าพี่แบร์แบบแบบ
อ่า
เล่นแต่ละรอบไม่เหมือนกันอ่า
มันมันต่างกัน นิดเล็กๆน้อยๆตลอดเวลาค่ะ
อ่า
อ่า
แล้วแบบ หนูว่าจะน่าจะดูมากกว่าสองรอบแน่นอน
แล้ว
จริงๆในสองรอบนี้เรานั่งแถวไหน
บัตรบัตรกดบัตรไว้แล้วโอ้
ซื้อแล้ว
รอบสามแล้ว
ใช่ค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าแบบแบบ ซื้อไกลเกินไปอ่ะหมายความว่าอะไรแบบ
อ๋อ
in August อะค่ะ
อ่าอ่า
ซื้อตั๋วในสิงหาเดือนสิงหา
อ๋อ
เดี๋ยวจะไปกดใหม่ซื้อเดือนนี้
เออ
เออเลิศ
ก็เท่ากับว่ามากกว่าสามรอบแล้วถ้าอย่างนั้นนะใช่ไหม
เดือนหน้า
นี่ต้องไปดูทุกรอบปะเนี่ยยา
เออใช่
ไม่แต่แต่เราแต่เราเป็นแฟนพระเอกทำไมเราไม่ขอพระเอก
ย่า
เราอยาก
Support
support เอ้ย
support เพราะว่าเพราะว่ายังไม่ได้ซื้อตั๋วเลย
ยา
อ๋อ
ญาญ่าอุรัสยาอยากกดบัตรเอง
ใช่
ใช่
มีมี trick มี trick ในการกดไหมเพราะว่าหลายคนก็ต้องแยกกันเพื่อที่จะ
เพราะเหมือนเพราะว่าย่าซื้อเดือนสิงหา
เออ
มันมันยัง
เออแบบถอยหลังมาอีกหนึ่งกึด ว้าว
ไม่เป็นไรพี่
ว้าว มีอะไร
ตกใจอย่าตกใจ
เดี๋ยวจะแบบแบบซื้อแบบถอยหลัง
จริงๆพอพอ
เออเออ
พอวันนั้นย่าได้คุยกับพี่แก้มไหมอ่ะ
เออแก้ม
คุยค่ะ
เอาเป็นยังไงบ้าง
เขาน่ะเขาน่ารักมากสำหรับย่าย่ารู้สึกว่าแบบแบบพี่แก้มเขาเป็นสเปคของย่าแล้วกัน
ได้ได้
โอ
นะคะแบบ
้
like she's so แบบ she's very beautiful
อ่า
เออเออ
อือหือก็เลย
แต่อย่างในฉาก
fan girl นิดหน่อย
เออ
อ่าคือสมัครเลยสมัครเป็น fan girl แล้ว
ชอบมากเสียงเขาแบบ ขนลุก
แต่มีคนบอกว่านั่ง
เรามีให้กำลังใจเขายังไงบ้างเพราะในฉาก love scene เขาไม่ค่อยกล้าสัมผัสตัวพี่แบร์มาก
ช่วงแรกๆรอบ
เหรอ
ใช่เรามีอนุญาตเขาไหมหรือว่ายังไง
เออ
รอบแรก เหมือนมันไม่โดนอ่ะ
โอ้ย
มันมันมันแบบว่ามันแบบ
อ๋อโอเคค่ะกลับไปเลย
เออ
ทำไมเสียงสูงฮะย่า
อนุญาต
จะได้แบบทุกคนจะได้ โอ้ยไม่ได้มันคือการแสดงค่ะ
เออ ไม่ได้ห่วงแต่ห่วงเรื่องนี้ไหมว่า love scene จูบจริงห้าสิบห้ารอบ
เออ
หนูอยากจะบอกว่าหนูคูณเลขไว้แล้วด้วย
โอ้คุณเล็กเลยด้วยเหรอ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเรื่องเพราะว่าครั้งหนึ่งจูบสาม
ได้ได้ได้ทั้งหมดเท่าไหร่
you บินมาตั้งไกลแบบ you แบบ jet lag ไหมเขาแบบถามทุกวันเลยก็
เออเออเออ
I felt very happy it was so nice
มันมี moment น่ารักที่เขาจับหน้า
เขาจับหน้าเรา
เขินดีค่ะ หนูแบบ
<laughs> เออ
Service พิเศษอะไรบ้างคะเขา service พิเศษ
เหมือนเขาเป็นห่วงตลอดเวลา
อืมอืมอืม
ใช่ค่ะเหมือนแบบเหมือนเราเขาเขาเขาถามตลอดเวลาว่าแบบเฮ้ยแบบแบบตอนที่ตอนที่ you มาเดินทางมาเป็นยังไงบ้างหนาวไหมนะเนาะอากาศมัน
เออ
drop ลงอะไรอย่างเงี้ยเขามาถามว่าเอาแจ็คเก็ตไหมอะไรอย่างเงี้
อ๋
ว้าว
ย
อ
เขาดูแบบเขาดูอบอุ่นเนาะ
ใช่ค่ะอบอุ่นมากๆค่ะ
นี่ไง
เออ
น่ารักมากๆจริงๆค่ะสวยด้วยค่ะ
เออได้ได้ถามเขาบอกไหมว่าช่วยทำอาหารให้เกาหลีให้ญาญ่ากินหน่อยนะคะ
ไม่มาจริงๆเหรอ
โอ้
แต่เขาก็พูดพูดเรื่องทำอาหารเกาหลีด้วยนะคะใช่ค่ะ
อ๋อ
เคยเคยได้เห็นผลงานเขามาก่อน
เดี๋ยวจังกึมเนาะ
ดูค่ะดูค่ะดูค่ะเรารู้จักอาหารเกาหลีเพราะเขาเลยค่ะ
มีให้สอนท่าไหมคะ
เดาดาดา
เนี้ย
ไม่กล้าหา คนมันเยอะ
เออ เออแต่ก็เป็น moment น่ารักน่ารักกับเขาเนาะ
ใช่ค่ะประทับใจมากๆเขาน่ารักมากๆจริง
เออ
เขาสวยขนาดนี้เพราะเขาอายุแบบ
โอ้โห
ๆใช่ใช่สวยสวยแบบ
ก็แต่เขาสวย
like เอาอยู่มากๆทุกลุคเลยค่ะเพราะว่าเราเราเจอกันหลายๆวันจริงๆค่ะแล้วก็
เออ อืม
เสื้อผ้าหน้าผมเปลี่ยนทุกวันแต่เขายังสวยมาก
เห็นใกล้ๆแล้วหน้าเด็กหน้าเด็ก
จากตาเนื้อเนาะได้เห็นพิสูจน์ไปแล้วความสวยจริง
สวยจริงค่ะ
เอ้ย
พิสูจน์ด้วยตาเนื้อแล้วเนาะ
พิสูจน์แล้ว
สวยด้วยตาเนื้อสวยจริง
เออ
เออ
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณ
โอเคขอบคุณค่ะยากลับมาเป็นคนเดิมแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะที่ดูแลความแบบนี้แล้วยาย่าว่าทำลง
อ่ะ ให้ถอยหลังหน่อยนิดนึง
ยังไม่ไม่ได้ลงค่ะ
ค่ะครับ
ไปไหนต่อ
ยาย่าทำท่าดีใจอ่ะ
ไปงานมิวเซียมสยามก่อน
น้องน้องน้องคนนั้นอารมณ์หน่อยค่ะ
เอา
โอ้ยค่ะขอโทษนะคะ
อุ้ยระวังระวังคุณพี่เขา
ได้เป็นอุ่น